คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมพลังงานเปลวไฟคู่ หรือที่เรียกกันว่า Twin Flame ถึงมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับพระจันทร์ พลังงานแห่งจันทร์เต็มดวงที่กำลังมาถึงนี้กำลังนำพาการเดินทางที่เริ่มต้นขึ้น ในช่วงจันทร์ดับไปสู่อีกระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เหล่า Divine Feminine เริ่มเข้าใจอารมณ์ของตนเอง และเรียนรู้ที่จะรักษาพื้นที่ส่วนตัว ในขณะนี้จันทร์เต็มดวงกำลังช่วยให้ Divine Feminine ก้าวเข้าสู่การยอมรับ อารมณ์ ความสงบภายใน บางครั้งคุณอาจจะยังรู้สึกหนักอึ้ง คิดถึงช่วงเวลาแห่งความเป็นชายอันศักดิ์สิทธิ์ หรือที่เรียกกันว่า Divine Masculine ความทรงจำที่หวนคืนมาอย่างกระทันหัน แต่ตอนนี้มีการรับรู้แบบแตกต่างออกไปค่ะ แทนที่จะรู้สึกหลงทางในความรู้สึก คุณสามารถเฝ้ามองและเข้าใจความหมายของมันได้ คุณอาจรู้สึกว่าหัวใจคุณเปิดกว้างขึ้นอย่างอ่อนโยน คุณอาจรู้สึกว่าตัวเองคิดถึงความรักมากขึ้น แต่กลับคิดถึงความกลัวน้อยลง คุณตระหนักว่าความรักของคุณนั้นจริงใจเสมอ เจตนาของคุณนั้นบริสุทธิ์เสมอ และหัวใจของคุณพูดความจริงเสมอ ความเข้าใจนี้กำลังนำความสงบสุขมาสู่จิตวิญญาณของคุณ คุณเริ่มเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์กับ Divine Masculine ไม่ใช่สิ่งที่คุณจินตนาการไว้ มันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกภายใน เป็นความรู้สึกที่ออกมาจากจิตวิญญาณของคุณ สำหรับ Divine Feminine หลายๆคน ความสมบูรณ์นี้ พระจันทร์อาจนำความชัดเจนทางอารมณ์มาสู่คุณ ในที่สุดคุณจะเข้าใจว่าทำไมการพรากจากกันเกิดขึ้น บทเรียนคืออะไร จำเป็นและการเติบโตของคุณ นั้นเป็นเช่นนั้นเสมอนะคะ ส่วนหนึ่งของการเดินทาง คุณอาจจะไม่รู้สึกอยากไล่ตามหรือซักถาม แต่กลับมีความรับรู้อย่างอ่อนโยน ว่าความรักยังคงอยู่ เพียงแต่กำลังเปลี่ยนแปลง ยิ่งคุณเลือกความสงบสุข และการรักตัวเองมากเท่าไหร่ พลังงานของคุณก็จะยิ่งเปิดกว้าง สมดุล และดึงดูดมากขึ้นเท่านั้น พลังงาน Divine Masculine สามารถรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างลึกซึ้ง แม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรก็ตาม เมื่อพลังงาน Feminine เคลื่อนเข้าสู่ความสมดุลภายใน หัวใจของ Masculine ก็จะเริ่มตอบสนองอย่างเงียบงัน เขาอาจจะยังไม่พูดอะไร แต่แรงดึงดูดจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ในขณะเดียวกัน พลังงานของบุรุษศักดิ์สิทธิ์หรือ Divine Masculine กำลังอยู่ในช่วงของการตื่นรู้ทางอารมณ์ ซึ่งอาจรู้สึกหนักอึ้งและสับสน พวกเขาถูกขอให้พิจารณาความจริงจากความรู้สึกและการกระทำในอดีตของตนเอง ในขณะนี้ Divine Masculine หลายคนค่ะ กำลังตระหนักรู้ว่าความรักที่เขามีต่อคุณไม่เคยจางหายไป เขาอาจพบว่าตัวเองนั้นคิดถึงความเชื่อมโยงนี้บ่อยขึ้น เขาอาจจะดูรูปภาพของคุณอ่านข้อความเก่าๆ หรือนึกถึงช่วงเวลาที่รู้สึกปลอดภัยเมื่อมีคุณ ความเชื่อมโยงนี้แข็งแกร่งมากๆ แต่ครั้งนี้เขาจะรู้สึกถึงมันด้วยความตระหนักรู้มากขึ้น พลังงานของ Divine Masculine อาจจะรู้สึกเจ็บปวดทางอารมณ์ เพราะพวกเขาเห็นว่าเขาเคยหลีกหนีความรู้สึกแบบนี้มาก่อน เขาอาจจะรู้สึกผิดหรือเสียใจ แต่นี่ไม่ใช่การลงโทษ นี่คือการตื่นรู้ของหัวใจของเขา เขากำลังเรียนรู้ที่จะรู้สึกถึงอารมณ์ของตนเองแทนที่จะวิ่งหนี พลังงานแห่งพระจันทร์เต็มดวง กำลังช่วยให้พลังงาน Divine Masculine ทำลายกรอบความคิดและกำแพงทางอารมณ์เก่าๆ สิ่งนี้กำลังชี้นำให้เขาเห็นว่าความรักนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาจะสามารถผลักไสหรือหาแทนที่ได้ มันคือสิ่งที่เขาต้องการค่ะ พวกเขาแสดงให้เห็นถึงความรักที่มีความซื่อสัตย์และความพยายาม แม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดออกมาในตอนนี้ แต่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นภายในของพวกเขา เขาค่อยๆเข้าใจความเป็น Divine Feminine มากขึ้น นี่ไม่ใช่แค่บทหนึ่งในชีวิต แต่เป็นจิตวิญญาณเดียวกัน แบบที่เขาไม่เคยสัมผัสแบบนี้กับใครมาก่อน พระจันทร์เต็มดวงนี้จะนำพาความสมดุลทางอารมณ์และความสอดคล้องระหว่างคุณทั้งคู่ และช่วยให้จิตวิญญาณทั้งสองเข้าใจกันในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น โดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดใดๆ สายสัมพันธ์นี้จะยิ่งชัดเจนและมั่นคงมากขึ้นค่ะ การเดินทางนี้ไม่เป็นเพียงแต่เรื่องของการกลับมาพบกันอีกครั้งหรือที่เรียกกันว่าการ reunion แต่นี่คือเรื่องของการเตรียมพร้อมทางจิตวิญญาณ นี่คือก้าวต่อไปแห่งการเดินทางของคุณ คุณไม่ได้เดินถอยหลัง คุณกำลังเข้าใกล้กันมากยิ่งขึ้นนะคะ ในสัปดาห์นี้ ในช่วงระยะเวลานี้ จักรวาลกำลังนำพาพลังอันยิ่งใหญ่ มาสู่เหล่า Twin Flame ทั้งหลายทั่วทุกหนทุกแห่ง คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้า ถูกบททดสอบหรือถูกดึงไปในทิศทางที่แตกต่างกัน ชีวิตอาจดูไม่แน่นอน แต่ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นด้วยเหตุผลของจักรวาล คุณจะเติบโตขึ้นและแข็งแกร่ง แม้ในยามที่คุณรู้สึกหลงทาง จงเชื่อมั่นค่ะ ว่าการเริ่มต้นกำลังถูกเตรียมไว้แล้ว นะคะ หากคุณคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกำลังจะจบลง สุดท้ายแล้วอาจกลับมาในรูปแบบที่ดียิ่งขึ้น สิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ การเปลี่ยนแปลงกำลังจะบังเกิด ประตูที่ปิดอยู่จะเปิดออกและพรอันประเสริฐกำลังบังเกิดถึงคุณแล้ว สิ่งนี้มาถึงคุณแล้ว แค่คุณต้องมีศรัทธา วางใจในเวลาที่เหมาะสม ส่วนหนึ่งของหัวใจของคุณในตอนนี้นะคะ เป็นหนึ่งเดียวกันกับคุณ เมื่อดวงจันทร์ซีกซ้ายส่องแสง มันจะนำพาพลังแห่งการปลดปล่อยการให้อภัย และการเริ่มต้นใหม่ นี่จะเป็นเวลาของการปล่อยวางความโกรธ ความเจ็บปวด ความผิดหวังในอดีต ปล่อยวางสิ่งที่ดูดกลืนพลังงานของคุณให้คุณสงสัยในตัวเอง เมื่อคุณปลดปล่อยพลังงานเก่าๆเหล่านั้น คุณจะเปิดพื้นที่ให้กับความสุขความสงบและความรักที่แท้จริง การให้อภัยคือยาสำหรับจิตวิญญาณของคุณในตอนนี้ค่ะ การให้อภัยไม่ได้หมายถึงการลืมเลือน แต่หมายถึงการปลดปล่อยตัวเองจากภาระที่หนักอึ้ง สิ่งที่เคยทำร้ายคุณ ยิ่งคุณปล่อยวางได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเปิดรับแสงสว่างเข้ามาในชีวิตมากขึ้นเท่านั้น สำหรับพลังงาน Divine Masculine ในระยะนี้ คุณอาจจะรู้สึกได้รับบทเรียนแห่งกรรม หลายคนกำลังเผชิญกับความท้าทาย ทั้งในครอบครัว อาชีพการงาน หรือการเงิน บทเรียนเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อลงโทษคุณ แต่เพื่อช่วยให้คุณนั้นหลุดพ้นจากรูปแบบเดิมๆ และความผูกพันที่ไม่ดีต่อสุขภาพของคุณค่ะ คุณอาจจะรู้สึกสูญเสียหรือห่างเหิน ความเงียบของ Divine Feminine ไม่ใช่การปฏิเสธ แต่คือกระบวนการภายในที่ลึกซึ้ง เธอกำลังเรียนรู้ที่จะเยียวยาและวางใจในความรักอีกครั้ง พลังงาน Divine Feminine คุณอาจจะรู้สึกถึงอารมณ์ของเขาอย่างแรงกล้า คุณอาจสัมผัสได้ถึงความเศร้าโศกของเขา แต่จงเข้าใจว่า พื้นที่นี้กำลังช่วยให้เขาเติบโต จิตวิญญาณของเขากำลังเรียนรู้ถึงอิสรภาพและในไม่ช้า เขาจะเข้าใกล้ความเป็นจริงและการเชื่อมโยงมากขึ้น ในเรื่องของความรักคือความพยายามและความภักดี ความรักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องแสดงออกอย่างโจ่งแจ้งหรือดราม่าเสมอไป การแสดงออกผ่านทางการกระทำเล็กๆน้อยๆ แสดงถึงความห่วงใยและความซื่อสัตย์ บางคนอาจแสดงความรักอย่างเงียบๆ เรียบง่าย ซึ่งมีความหมายมากกว่าคำพูด ในระยะนี้นะคะ พลังงานแห่งการหวนคืนอันแข็งแกร่ง กำลังจะเริ่มต้นขึ้น บางคนจากอดีตของคุณอาจรู้สึกดึงดูดกลับมาหาคุณ เขาอาจส่งข้อความถึงคุณ เปิดใจพูดคุยกับคุณ หรือแสดงในสิ่งที่ไม่เคยพูดมาก่อน พลังแห่งการกลับมาพบกันและการเกิดใหม่ในครั้งนี้แข็งแกร่งมากขึ้น ที่ใดมีแสงสว่างก็อาจจะมีเงามืดปรากฏขึ้นด้วย คุณอาจจะสังเกตเห็นถึงความอิจฉาริษยาหรือการนินทาดราม่าจากพลังงานภายนอก อย่าปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นเป็นกังวลค่ะ สิ่งที่ถูกกำหนดไว้สำหรับคุณนั้นไม่อาจพรากไปได้ ขอให้สงบสติอารมณ์และยึดมั่นในความจริงของคุณ การแทรกแซงจากภายนอกและการโจมตีทางกรรมอาจเพิ่มขึ้นเมื่อการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณของคุณและคนรักของคุณนั้นเริ่มแข็งแกร่งขึ้น นี่เป็นเพียงการทดสอบ เป็นสัญญาณว่าคุณอยู่ใกล้ จุดรียูเนียนแล้ว จุดเปลี่ยน ยิ่งคุณจดจ่อกับการเยียวยามากเท่าไหร่ พลังงานเหล่านี้ก็จะยิ่งได้รับความสนใจน้อยลงเท่านั้น แสงสว่างของคุณ เปลวไฟคู่ของคุณรู้สึกถึงคุณได้ทุกที่ เมื่อคุณยังรักตัวเองอย่างเต็มที่ พลังงานของคุณกลายเป็นแม่เหล็ก และขจัดความสับสนระหว่างคุณและเขา ยิ่งคุณปลดปล่อยความกลัวมากเท่าไหร่ พลังงานแห่งการรวมกันจะยิ่งเพิ่มขึ้นและง่ายขึ้นเท่านั้น เมื่อพลังงานของคุณสะอาด การเชื่อมต่อจะไหลด้วยความรักแทนความกลัว คุณและเปลวไฟแฝดของคุณจะสื่อสารกันได้ง่ายมากขึ้น ความเข้าใจผิดจะจางหายไป และทุกอย่างจะสงบสุขและเป็นธรรมชาติ การชำระล้างและการให้อภัยจะช่วยให้คุณเยียวยาอย่างล้ำลึกจากภายใน เขากำลังนำความมั่นใจและความสงบสุขกลับคืนมาค่ะ คุณเริ่มดึงดูดความรัก โชคลาภ และพรต่างๆ พลังของคุณกำลังเปล่งประกายอีกครั้งหนึ่ง จงเลือกที่จะพักผ่อน ให้อภัย และปล่อยให้จักรวาลนำทางคุณให้ก้าวต่อไป คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ หรือต่อสู้อะไร ความรักจะเดินทางมาหาคุณแล้ว จงเชื่อมั่นในกระบวนการอันศักดิ์สิทธิ์และดูแลหัวใจของคุณให้ดี ทุกความท้าทายล้วนมีพรอันประเสริฐซ่อนอยู่ ยิ่งคุณเชื่อมั่นมากเท่าไหร่ ชีวิตและความรักของคุณก็จะยิ่งเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นเท่านั้นในไม่ช้าค่ะ คุณจะมองเห็นความงดงามของสิ่งที่จักรวาลจัดสรรมาเพื่อคุณมาตลอด นี่คือเวลาของคุณ เตรียมตัวรับการปลดปล่อยและฟื้นฟู การเริ่มต้นใหม่ที่ทรงพลังกำลังเริ่มต้นขึ้น ในขณะนี้ พลังงานระหว่างคุณกับ Divine Masculine กำลังผ่านการชำระล้างอย่างล้ำลึก พลังงานแห่งกรรมกำลังพยายามอย่างหนักที่จะสร้างความสับสนและความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพลังงานของ Divine Feminine วิบากกรรมอาจจะพยายามเข้าถึงคุณผ่านความฝัน บทเพลง หรือความคิดที่ไร้จุดหมาย เพื่อดึงความสนใจจากคุณออกจากความรักและความจริง โปรดจำไว้ค่ะว่าแสงสว่างของคุณนั้นทรงพลัง อย่าปล่อยให้แรงสั่นสะเทือนต่ำมาควบคุมอารมณ์ของคุณ เมื่อคุณได้พักผ่อน จิตวิญญาณของคุณจะปรับสมดุลใหม่ ตามเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ นี่คือเวลาแห่งความซื่อสัตย์ การปลดปล่อยอารมณ์และการฟื้นฟูทางจิตวิญญาณ ขอให้เชื่อมั่นในกระบวนการนี้ แม้คุณจะรู้สึกไม่แน่นอน ความเจ็บปวดและความสับสน ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นนะ จงเปิดใจ ให้จิตใจสงบ เพราะจักรวาลกำลังเตรียมคุณทั้งสองให้กลับมารียูเนียนกันค่ะ นี่คือการปลดล็อกตัวตนที่แท้จริงของเขา และการปรับสมดุลให้สอดคล้องกับแรงสั่นสะเทือนของตัวตนที่สูงขึ้น สิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อความปรารถนาพร้อมที่จะเป็นของคุณ และนี่คือการรวมเป็นหนึ่ง ภายในทางปฏิบัติ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบ วัฏจักรนี้ คุณและเขายังไม่จบสิ้น ไม่มีวันจบสิ้น แม้ว่าภายนอกจะดูห่างเหินและห่างกันมากเลยนะ แต่ภายในนั้นอารมณ์ยังมั่นคงและมีชีวิตชีวาค่ะ โปรดจงจำไว้ว่า ไม่มีวิบากกรรมใด ไม่มีบุคคลที่สาม ไม่มีเวทมนต์ดำใดที่จะทำลายความสัมพันธ์อันศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ วิบากกรรมอาจถ่วงเวลาได้แต่ทำลายไม่ได้ ทุกบททดสอบที่คุณกำลังเผชิญอยู่นี้เป็นส่วนหนึ่งของการชำระล้างครั้งสุดท้ายก่อนการรียูเนียน คุณอาจสังเกตเห็นว่าอารมณ์ของคุณนั้นรุนแรงมากขึ้น คุณอาจร้องไห้เป็นชั่วโมงชั่วโมง รู้สึกเจ็บที่จักระหัวใจหรือมีการสั่นสะเทือนหรือการกระตุกอยู่ภายใน สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังสลัดรูปแบบเดิมๆออกไปและเตรียมพร้อมรับแรงสั่นสะเทือนใหม่ การร้องไห้คือการเยียวยา ปลดปล่อยมันออกมาค่ะ ปล่อยให้ร่างกายของคุณนั้นปลดปล่อยความเจ็บปวด ความอับอาย ความรู้สึกผิด หรือความกลัวที่ทำให้คุณจมอยู่กับอดีต พลังงานของดวงจันทร์ใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้จะเปิดไทม์ไลน์ใหม่ นำมาซึ่งความชัดเจน ความสงบและความสมัครสมานสามัคคี อย่าตำหนิตัวเองเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมา คุณทำได้ดีที่สุดแล้วด้วยความตระหนักรู้ที่คุณมี ให้อภัยตัวเองและคู่ของคุณ การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่การลงโทษแต่คือการเปลี่ยนแปลง คุณไม่ได้พังทลาย คุณกำลังเกิดใหม่ ขอเพียงคุณมั่นใจในเวลาที่เหมาะสม บางครั้งการรอคอยก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด จักรวาลจะนำพาความมั่นใจและความสงบสุขกลับคืนมาถึงคุณอีกครั้งหนึ่ง ความรักกำลังจะเปล่งประกาย จักรวาลไม่ต้องการให้คุณแข็งแกร่งตลอดเวลา แต่แค่ให้คุณซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตนเอง พระเจ้าส่งบททดสอบนี้มาไม่ใช่เพื่อทำลายคุณ แต่เพื่อสร้างคุณ ไม่ใช่เพื่อจำกัดคุณ แต่เพื่อขัดเกลาคุณ ไม่ใช่เพื่อถ่วงคุณเอาไว้ แต่เพื่อเรียกคุณให้ก้าวไปข้างหน้า ปาฏิหาริย์และพระพรอันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณกำลังมาถึง และคุณจะต้องใช้ความเข้มแข็งศรัทธาและสติปัญญาเพื่อยอมรับความปรารถนาที่แท้จริง และลึกซึ้งที่สุดในหัวใจคุณอย่างเต็มที่ ด้วยความปลาบปลื้มที่จะทำให้คุณน้ำตาไหล แม้ในขณะนี้คุณจะยังไม่เห็นผลลัพธ์ แต่สิ่งที่คุณศรัทธาความเชื่อของคุณกำลังสร้างทางให้คุณอยู่ ขอเพียงคุณได้โปรดวางใจค่ะ อัปเดตพลังงานส่วนตัว at sign solar หนึ่งหนึ่ง ใส่แอดด้านหน้าพิมพ์ S O L A R หนึ่งหนึ่ง ติดกันได้เลย แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ